ยุทธพี่ยุทธถ่ายกูนี่พี่ยุทธ นี่เนี่ยพี่ไอ้ท่อมาไอ้ท่อแบบน่ะนั่นแหละ
เฮ้ย ของแท้เว้ย
เออ
เอา
แต่ตันกับไส้โคนนะ
ตั้นกับไซโคนครับ
เฮ้ยพอดีครับคันนี้เลย เฮ้ยจิ้มจ๋า
แรงเอออ๋อนี่คันนี้คันนี้
เฮ้ยครับคันนี้พอดีเลย เออ เฮ้ยเอาเรียนยังเรียนยัง
เล่นดีไหม
เรียนไส้โคนไหม เฮ้ยพี่มานรูดพ่อไหม
อ้าว
ฟังเสียงตะกอน
ดีแม็กครับพี่น้อง
ไอ้โคตรนะพี่น้องไอเอลสองร้อย ไอ้โคตร มาอีกมาอีกมาอีกแล้วพี่ยุทธพี่ยุทธมาแล้วพี่ยุทธ พี่ยุทธมาแล้วพี่ยุทธพี่ยุทธมาแล้วพี่ยุทธ
น้ำมึงหลบกล้องกูดิ หลบกล้องหน่อยชัด อีชบอ้าว อ่าเงียบเลยครับคราวนี้ เฮ้ยกูไปปล่อยรถให้เขาเฉยเลย มาอีกแล้วครับ ดูรอยยางครับรอยยาง ลงมาได้ลงมาได้
ไปไปได้
จัดหนักครับสะพานใหม่วันนี้ ตากล้องสิงตุ้มดีเซลครับผม เจอกับดากอนครับ
ก็เป็นคนปล่อยรถเหรอ
เออกูเป็นคนปล่อยรถประจำอยู่แล้วแหละ กูมาแบบไม่รู้จักเขาอ่ะแต่กูปล่อยรถให้เขาประจำอ่ะ ไม่รู้จักเขาอ่ะเออ
มาแล้วเว้ยมาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เดี๋ยวจัดลง YouTube ให้ซะหน่อย
มาแล้วเว้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น